ว่าน้องตี้บ่สำบายว่าเจ็บท้องบ่ฮู้เป็นหยังว่าไปกินอิหยังก็บ่ฮู้ว่าซั่นเนาะ <laughs> โดย แต่ตอนนี้ก็น้องเพิ่นกินหืดกินยาก็ไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยเพิ่นกำลังขุดเป็นนี่ไดขุดได้อยู่บ่
ตักน้ำขึ้นก่อนนะ
ตักรับอีกก่อน
ไปหิวคือกัน
โอ้ โดยกราบสบายดีสบายดีได้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไล่บ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มาพบพ่อก็สาวไล่ในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมา พี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนน้อง มาดีพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เพื่อนน้องตี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยทางสาวไล่ก็เดินทางมาในมื้อนี้เนาะก็มา ดิ่นมาลบน้องๆเพื่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไล่ก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็โดนพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยป้าตอนนี้ทางสาวไล่กับสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าไปเบิ่งรับชมกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวไล่ก็มาฮอดเพื่อนเขาสาวมาดีกับน้องตี้เป็นที่เรียบร้อยนะแต่มื้อนี้ก็ มาก็เห็นทั้งเพิ่นเฮ็ดบึ้นๆวิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางห้องน้ำห้องในเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวก ป้าเตอคือหลายคนแท้อันนี้ โอ้ พอคิวเพิ่นก็มานั่งน้ำเพิ่นพี่นี่เนาะ เอา พอคิวจะมานั่งอยู่นี่นะสบายดีเด้อพอคิว สบายดีสบายดีโดยเจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นดูดน้ำออก เป็นไรขึ้นอยู่บ่ ขึ้นอยู่บ่น้ำนะ ฮะ บ่ขึ้นซ้ำจัก
ก็ขึ้นมันเบิดเด้อ
ดูดบ่ขึ้นจักเทื่อน้ำมันเบิดแล้วเนาะ เสียงดังไงเด้อพี่น้องเสียงจัก มันผิวจัก แน่รับแล้วบานนี้ บัดน้ำขึ้นบัดรับบานนี้ ใช่ อึ๊บ เอ๊ะขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วบ่ เพิ่นก็ถอยต่อแป๊บไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วบ่
เป็นไร
หลุดคู่มือว่านี่คำว่าคุดน่ะหลุดคู่มือว่านี่
บ่หากจับมาดูนี่
บ่เอาแต่เก่าได้ซะ
แต่เก้าบ่ได้ดู
มีแต่ตักเอา
บ่ได้เอามาใส่เนาะ หากระลองมึง
หากระลองเบิ่งมานี่ <laughs>
ฝนตกกูมือเนาะ
โอ้ ย่างเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน ย่างเบิ่งน้ำเพิ่นดูดก่อน กระโดดมาถิ่มอยู่ข้างนอกพี่น้องเลย โอ้ เพิ่นกระโดดขึ้นมาแต่คุมห้องน้ำเนาะเพิ่น ขุดบ่ได้มันมีน้ำให้พี่น้องเลย
อายุตอนนี้เนาะแบบว่าฝนเช้าตกแล้วเนาะ
โดยแม่น
มันก็แห้งๆเลยบัดนี้เนาะ
ฝนตกเช้าแต่คำเฮาดูดก็คือสิแห้งเลยบัดนี้ โอ้ยเป็นน้ำขึ้นอยู่บ่
ซักช้าเสียเวลาตอนฝนตก
โดยแม่น
ก็ได้
นี่ก็อากาศก็จะร้อน2 มื้อ 3 มื้อได้เนาะ ดูดน้ำนี่ขึ้นก็คือ
บกแล้วก็บกเลยแหละ
เพิ่นสิขุดได้แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บกก็บกเลยบัดนี้
เอ้าคือบ่ออกบัดนี้
เป็นได้บัดนี้ บ่ขึ้นนะบ่
โอ้ยมันบ่ขึ้นก็เอาคู่ได้เบ็ดเอาโลด
เอาคู่ตักเอาบ่ได้บ่
มีอยู่กบสองตัว
เป็นไร
กุ้งเอ้ยกุ้ง
มีกุ้งมีปลาบ่
จักมันยัง
<laughs> บ่
อันนั้นนะ
โอ้เจ้าว่าอันขี้เหนียวจักว่าดวง
บ่
เจ้าหรือว่าแต่กบเจ้าว่างูเงี้ยวจัก โอ้ยไม่
งูจีวะเอียนเอียน บ่แม่นเจ้ามันยังนะ งู โอ้สีเดือด สีเดือดนะ
<laughs>
ตกใจเบิด
โดย เป็นยังไงบัดนี้สิยาดูดแล้วสิตักเอาบ่บัดนี้
นั่นดิ
ตักเอา
โอ้
<laughs> โดยพี่น้องเพิ่นก็หามจักมาล้างบัดนี้เนาะ เอาเป็นยังเลือดออก เป็นยังไง
เอ๊ะไม่
บาด เตะไหมบ่ เจ็บเลยเนาะ
ระวังเด้อ
เอาบ่ได้เปิดสายยางลาดแล้วบ่
เบนชอบนี่ ย่อพุ่นเลย
ย่อไปบ่น้ำลายบ่
แค่นี้ออกย่อฟังน้ำลายเปิดสายยาง ล่างเนาะ
พี่น้องเนาะเฮาก็มาแต่เบิ่งห้องน้ำทั้งเฮือนน้องตี้ก็สิมาหาน้องตี้เพิ่นก่อน โดยสำบายดีน้องล่ะ
สบายดีเอื้อย
โดย เป็นได้เดี๋ยวนี้คือ หน้าซีดหน้าเซียวเป็นได้น้องล่ะ
บ่ค่อยสบายนะเอื้อย
บ่ค่อยสบาย
แม่เป็นไข้แน่คืนนี้
โดย เป็นไข้บ่สบายเนาะ
โดย
โดย โอเคเนาะก็บ่สบายจักมื้อเลยน้องล่ะ
กำลังเมื่อคืนเนี่ยเป็นไข้เมื่อคืนนี้ ไข้ขึ้นแล้วเลยนี่ไหนก็ได้อยู่เฮือนมื้อนี้
บ่ใช้ช่างเอื้อยไปทางไหนซะ
เอื้อยไปเลี้ยงงัวอยู่นาฉันก็ไปเลี้ยงกับมืองัววันเอื้อยแหละค่ะบ่เป็นไข้
โอ้คำบ่เป็นไข้ก็สิได้ไปนานเอื้อยพุ่นมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดยอ่ะมื้อนี้เอื้อยก็ซื้อขนมปังกับน้ำข้าวมาให้ได้เด้อ
โดยขอบใจเอื้อย
โดยเนาะ ก็ บ่สบายไปก็คือได้ยินทางแม่เจ้าว่าเจ้าเจ็บท้องบ่
แม่นเจ็บท้องนำแล้วก็เป็นไข้นำ
โอ้ไปกินนี่ล่ะเจ็บท้อง
บ่ฮู้อะบ่ได้ค่อยกินข้าวปานใด
บ่ค่อยกินข้าว
แม่น
ทำให้กระเพาะขึ้นไปจักเนาะล่ะ
บ่ฮู้บ่ว่าน้องบ่ค่อยกินข้าว
บ่ฮู้ น้องบ่ค่อยกินข้าวแล้วเจ็บท้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้ได้กินนะบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันได้กินข้าวเลย
ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
กำลังลุกมาจากหม้องนอนห้องหนึ่ง
โอ
ไปกินยาแล้วก็นอน
้ เมื่อก็น้องบ่สบายฮะก็ เพิ่งลุกขึ้นมากินยาแล้วก็มานั่งนี่เนาะ
แม่น
โดยได้เนาะ เป็นได้แต่คือบ่ได้ไปหาหืดหาหมอบ่
บ่น้องบ่ได้ไป
กินยาเอาก่อนเนาะ
แม่น
กินยาซะก่อน คำว่ายังบ่เซาสั่ง
ยาแล้วก็นอนกำลังลุกมาห้องหนึ่ง
<laughs> คำยังบ่เซาสั่งไปหาหมอเนาะอีหละ
โดย
โดยเนาะ น้องตี้เพิ่นก็บ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพิ่นก็
แม่น
อยากเศร้าๆแน่หน่อยนึงก็บ่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ขอโทษขออภัยเด้อ
โดยเอื้อย
FC ไว้เนาะโดยน้องเพิ่นก็บ่สำบาย ก็มาถามข่าวถามข่าวให้พี่น้องเอ้ย ก็สิมาถามก็คือทางเอื้อยแต่พ่อแม่เจ้าอยู่ในบ้านเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย
ว่าน้องตี้บ่สำบายว่าเจ็บท้องบ่ฮู้เป็นหยังว่าไปกินอิหยังก็บ่ฮู้ว่าซั่นเนาะ <laughs> โดย ก็ตอนนี้ก็น้องเพิ่นกินหืดกินยาก็ไข้แน่แล้วให้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แบบเป็นข้าวจอกข้าวจี้ที่กินได้อยู่บ่ล่ะ
ก็น่าสิได้อยู่
ได้อยู่เฉพาะว่าข้าวจี้นี่ก็เพิ่นให้เฉพาะคนบ่สำบายอยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีข้าวจี้กับน้ำข้าวมาให้น้องเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย เป็นได้ชั้นน้องละทั้งห้องน้ำทั้งอ้ายสิได้ขุดต่ออยู่บ่
ก็ว่าอ้ายสิขุดมื้อนี้แหละ
น่าจะขุดมื้อนี้เนาะ
โดยได้ยินอ้ายว่าสิขุดมื้อนี้
โดยเพราะว่า มื้อนี้ก็เห็นเพิ่น
ดูดน้ำแล้ว
ดูดน้ำอยู่เนาะ
โดย
โดย ก็บ่แล้วก็ขุดนี่ก็ อ้ายผู้เดียวบ่หรือว่ามีหมู่เพิ่นนำ
หมู่อ้ายนำอ้ายข้อยกับหมู่
ขุดกับอ้ายกับอ้ายแน่หมู่แน่เนาะ
แม่น
ซอยๆกัน
มัน
โดยพี่น้องเอ้ยก็คือสิขุดได้แหละเนาะน้องหลานเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศร้อนเลย
ก็น่าสิพูดได้ละ แม่น
อากาศร้อน2มื้อ3มื้อแล้วมื้อนี้เนาะฝนก็คือสิหยุดตกแล้วล่ะ
โดย
โดย นี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้อยู่เฮือนก่อน
โดยเอื้อย
เนาะก็จะมีแต่ ให้พักผ่อนเด้อสะเด้อหล่ะเด้อให้เซาไวๆเด้อ
โดยเอื้อย โดย
เป็นจังใดก็กินหืดกินยานำหั่นแหละ
โดยเอื้อย
โดยก็มาถามก็เป็นห่วงเนาะ
โดย
โดยว่าสะเอ้ยสิได้ไปเบิ่งทั้งอ้ายจะขุดสร้างขุดหยังเนาะสะเนาะ
โดยเอื้อย
โดยให้เจ้าพักผ่อนก่อนโดยสำบายดีน้องล่ะ
โดย โดยสบายดีเอื้อย
อันเด้
โดยเพิ่นกำลังขุดเป็นนี่ไดขุดได้อยู่บ่
ตักน้ำขึ้นก่อนนะ
ตักน้ำอีกก่อน
จะคอยสิวคือกัน
โอ้ขุดน้ำตักน้ำขึ้นอีก มีหดกบได้เมื่อกี้นี่
ทำยุดผลแล้วใครอยู่เลย
เบิดผลแล้วก็คือสิบ่มีน้ำมันเนาะ
เห็นแล้วยังตกก็ได้
<laughs> คือสิเหิงอยู่ดอกบัดนี้
มันก็บ่ได้ซึมปานใดคือมื้อนั้นใดมื้อนั้นฝนตกเนาะ
ใกล้สิบกแล้วพี่น้อง
ฝนตกใหม่ๆก็มันซึมกุจิจี้ออก
น้ำออกบ่อแน่ผลแน่เนาะ นี่แค่นี้เฮาตักแล้วก็บกก็บกเลยน่ะ
เดี๋ยวบกเอ้ย
ออกอยู่ได้บอกก็ได้
ออกอยู่บ่
ออกอยู่ ดาวเลย
โอ้ได้ออกคือสิบ่แห้งมั้ง
แห้งคือมื้อนั้น
กบหมุนตมไปแถวนี้แหละ
กบหมุนตมบ่ <laughs>
อันน่ะแม่นบ่ข้างหลังบ่แม่น
บ่แม่นไม่เหรอ ตัวใหญ่เติบได้เมื่อกี้นี่ เจ้าขึ้นน้ำคูบ่เน่แล้วจังเนาะนี่
โอ้ กระปูจนไม่เห็นหูใช่บ่เห็น นะเอ้า อันนี้นี่งูคงอยู่ ข้างหลังอันนะ
เจ้าฮู้อะไรเจ้าว่าอันกบเขาฮู้หั่นจักเนาะ บ่เห็นบ่
บ่
เอ้า ตัวใหญ่ตัวเล็กนี่3 นิ้วพุ่นเด้
กดช่องโตให้ตอนน่ะ
ได้บ่บ่แล้ว
โอ้น่ะเขาหันนี้เนี่ยน่ะเห็นห้อยมันขึ้นนี่
เออจกอยู่หั่นแหน่
ข้างหลังอ่ะ
น้ำฮู้ฮะ จกแล้วก็จับ
ห้อยขึ้นใหม่ๆอ๋อมีแมงงอดน้ำอีก ว่าทั้งเทิงบ่
บ่แม่น
เทิงไม้ยังหัวมันเลย เออ
บ่มี
เห็นบ่
อันนะ
อ้าวไปใส่วะ
ไปแล้ว
หามอยู่ฮะ เฮ้ยกินี่มันดิบลงหันได้
ขึ้นแล้ว แบบขึ้นแล้วจะทางนี้
สิเอาจักเม็ดกะว่าคำตักนี่น่ะ
2 เมตร
2 เม็ด
มีตั้งท่อสองอันนะแต่ละข้าง มีท่อหาท่อ
ท่อได้หึงได้เพิ่นสิเอาเข้ามาให้
เพราะว่าทางแห้งก่อนเขา
ทางแห้งก่อนเนาะ
เพราะว่าแต่มื้อนั้น
โอ้ก็คือสิบ่เหิงได้ล่ะมื้อนี้ก็แดดเด้ ทั้งสมมุติว่าเพิ่นเอาสร้างสิเอาจังได๋ซะ สร้างมาเฮ็ดหรือว่าสร้างตัวเองบ่ ยังบ่ฮู้เนาะ
สร้างเฮ็ดเองทำเอง
ทำเองเลย
จากน้ำเพิ่น
<laughs>
ไม่ใช่น้ำเขา
มีแต่
เขาคุดให้เขาแล้วสิ
รอแบบขุดให้แล้วแล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิหานะเนาะ โดย ป้า
หาสร้างเสร็จก็หามาแล้ว
แม่พี่น้อง
เดี๋ยวจะสร้างมาแล้วคงไง
<laughs> สร้างมาแต่บ้านโคกใหญ่บ่ โดยป้าจากนั้นก็สิได้ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ซะเด้อ สิบ่รบกวนนะบัดนี้เนาะโดยสิได้ขอตัวเมื่อก่อน สบายดีเด้อผู้บ่าวเบิดผู้ทุกคน
สวัสดี
โดยเนาะมีแต่ผู้บ่าวหนุ่มๆให้พี่น้องเอ้ยแข็งแรงเบิดทุกคน <laughs> โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะ สไลด์มาหาน้องตี้เพิ่นมื้อนี้กะเพิ่นก็บ่อยากสำบายพี่น้องเนาะกันกะ คุยได้เล็กน้อยๆเด้อพี่น้องเนาะโดยตอนนี้เพิ่นกะ บ่สำบายเพิ่นก็พักผ่อนแล้วเนาะโดยอันนี้ก็สาวไล่ก็มีแต่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งทางอ้ายเพิ่นขุดสร้างเฮ็ดหยังพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย โดยเป็นจังไดก็ ติดตามรับชมเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะโดยเฮาก็ คุยกับน้องเพิ่นได้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะโดยว่าตอนนี้ทางสาวไล่ก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วพี่น้องเนาะก็ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โดยถ้าสาวไล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ โดยป้าตอนนี้สาวไล่ก็จะได้เดินทางกลับก่อนเนาะก็ไปพ้อกันอีกคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเลย โดยสาวไล่ขอมกขอบใจท่านผู้ชมคลิปของสาวไล่แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา